เล่นเกมจริงจังคลิปนี้ครับเรากลับมาที่โน้ตบุ๊กกันสักนิดนึงครับแต่ว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่ใช่โน้ตบุ๊กธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นโน้ตบุ๊กสองหน้าจอที่ ซี พี ยู เขาขิงว่าแรงเทียบเท่าการ์ดจอแยกกับตัว ASUS Zenbook Duo ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนะวันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่นะครับคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่โน้ตบุ๊กธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะผมเรียกว่ามันคือของเล่นดีกว่านะครับกับตัว Zenbook Duo นะครับถามว่ามัน Duo ยังไงครับถ้าอธิบายน่าจะไม่เห็นภาพทำให้ดูดีกว่านะครับนี่คำว่า Duo นั่นก็คือ แง่สองหน้าจอนั่นเองนะครับซึ่งไอเทคโนโลยีโน้ตบุ๊กแบบสองหน้าจอเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะเพราะว่าในปีก่อนๆเนี่ยเราก็เห็นตัว Yoga เก้า ไอ นะครับที่เป็นลักษณะของจอ Duo แบบนี้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าโน้ตบุ๊กที่เป็นในลักษณะสองจอที่เป็น Duo แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับแต่ว่าในเรื่องของฟีเจอร์นะครับในเรื่องของลักษณะการใช้งานผมขอสงวนไว้สำหรับคลิปรีวิวละกันนะครับแต่ว่าที่เราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับก็คือตัวชิป ซี พี ยู รุ่นใหม่นะครับที่เป็นรหัส Panther Lake นะครับหรือว่า Intel Core Ultra Series สามนะครับที่เพิ่งเปิดตัวในงาน ซี อี เอส ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าขิงครับยกขิงกันมาทั้งไร่ครับเพราะว่า Intel เนี่ยประกาศเปิดตัวซีรีส์สามปุ๊บเนี่ยแล้วก็เคลมว่าประสิทธิภาพเนี่ยแรงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นจาก Lunar Lake เองนะครับหรือว่า Arrow Lake เนี่ยแรงขึ้นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับตามตัวชิป ซี พี ยู นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับก็คือตัวซีรีส์การ์ดจอ onboard สุดพิเศษของเขานะครับเพราะว่าอย่างตัว Zenbook Duo ตัวนี้นะครับที่ใช้ชิป ซี พี ยู นะครับที่เปิดมาพิเศษในปีนี้นะครับก็คือซีรีส์ X อย่างตัว Intel Core Ultra เอ็กซ์ เก้า สามแปดแปด เอช นั่นเองนะครับคำว่า เอ็กซ์ เก้า เนี่ยมันพิเศษยังไงมันต่างจากตัว Non X ยังไงนะครับหลักๆเลยนะก็คือเรื่องของตัวการ์ดจอ onboard นะครับถ้าเป็นตัว Non X เนี่ยมันก็จะเป็นตัว Integrated Graphics นะครับหรือว่า ไอ จี พี ยู ของ Intel ปกติทั่วไปนะครับแต่ถ้าสมมติมีคำว่า X เมื่อไหร่อยู่ในรหัส ซี พี ยู เนี่ยมันจะหมายความว่าเขาได้เรื่องของตัวการ์ดจอ onboard นะครับที่เป็นซีรีส์ Intel Arc นะครับเพราะว่า Intel เนี่ยเคลมประสิทธิภาพนะว่า Intel Arc ปีนี้แรงกว่าการ์ดจอ on board ของฝั่ง เอ เอ็ม ดี ก็คือตัว Radeon แปดเก้าศูนย์ เอ็ม อีกด้วยและที่สำคัญนะขิงอีกด้วยว่าแรงเทียบเท่ากับการ์ดจอแยกอย่าง NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แบบ ที จี พี หกสิบห้า วัตต์ได้สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในเรื่องของการเล่นเกมเรามาลองดูกันก่อนว่ามันจะจริงอย่างที่ขิงกันไว้หรือเปล่าครับ เราลองเกมแรกเลยนะครับกับซีรีส์เกม Arc Raider นะครับ เดี๋ยวดู setting กันสักนิดนึงแล้วกัน แต่บอกก่อนนะ ไม่เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ setting ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัว Borderless Full Screen นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับตัวความละเอียดของหน้าจอนะครับ ก็คือ สองพันแปดแปดสิบคูณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ที่ความละเอียด สองจุดแปด เค นะครับ ปิด VSync นะครับ แล้วก็ปลด Frame Limit นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับจะใช้ตัว Upscale ที่เป็น Intel XeSS นะครับ แบบ Performance นะครับ แล้วก็จะใช้ Preset Quality เป็นแบบ Medium ทั้งหมดนั่นเองนะครับ เอาแบบนี้ก่อนละกันนะครับ ซึ่ง สอง เค นะครับ ตามความละเอียดหน้าจอครับ ได้เกือบ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ เกินไปแล้ว คือบอกเลยว่าแรงนะครับ อย่างที่เขาขิงไว้เลย แล้วก็ให้ดูเปอร์เซ็นต์การทำงานนะครับ เปอร์เซ็นต์การกินไฟของตัวซีรีส์การ์ดจอ on board นะครับ ไม่ใช่การ์ดจอแยกย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ กับซีรีส์ Intel Arc บี สามเก้าศูนย์ เนี่ย มันจะเป็นซีรีส์การ์ดจอพิเศษสำหรับซีรีส์ Core Ultra ที่เป็นรหัส X นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ เก้า สาม แปด แปด เอช นะครับ ถ้าจะเป็นตัวเอ่อ non X นะครับ หรือว่าไม่ใช่ตัว X เนี่ย เขาจะได้เป็น iGPU ปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งความแรงก็จะน้อยลงกว่านี้นะครับ แต่ว่าดูดิครับ การ์ดจอนี่วิ่งเต็มที่นะครับ วิ่ง หนึ่งจุดเก้า สองจุดศูนย์ กิกนะครับ แล้วก็กินไฟเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็แรมเครื่องเนี่ยด้วยความที่เขาให้มาแบบ สามสิบสอง กิกที่เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็ bus ความเร็วเนี่ยสูงถึง เก้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์เลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเสริมนิดนึงก็คือเรื่องของ setting เครื่องเนี่ยผมตั้งแชร์แรมนะครับของระบบเนี่ยแบ่งไปให้การ์ดจอ on board เท่ากับ แปด กิกนะครับ ก็เอาเป็นว่า Standard Average ของ Notebook Gaming เริ่มต้นละกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องท่องไว้ว่า ZenBook Duo ไม่ใช่ Notebook Gaming เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงาน เป็นโน้ตบุ๊กสายพรีเมียมนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพแบบดูดิ โห โคตรสุด สอง เค Medium เปิด XeSS แบบ Performance ภาพเนี่ยไม่แย่เลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย เออ เราไม่เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ย ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะ เฟรมร่วง เฟรม drop ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าสมมติเราปรับกินไฟเยอะๆเนี่ย มันก็อาจจะทำให้แบตตัวเครื่องมันไหลนั่นเองนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ย ตัวนี้ถือว่า จัดการพลังงานได้โอเคนะครับ แล้วก็เล่นเกมเนี้ยผมลองวนเนี่ยเล่น Arc Raider เล่น Cyberpunk เล่น Valo หรือว่าเล่น Arknights เกมใหม่ล่าสุดอะไรพวกเนี้ยเอ้ยแบตมันยังพออยู่ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราเอา standard ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยแบตเตอรี่อันนี้เขาอึดอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองสัก High High ไม่น่าไหวนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องดันตัว Upscale เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่าเราลอง High ดู Ultra Performance ไปเลย แล้วก็ Upscale Resolution กันนี้ก็คืออัพไปตามความละเอียดหน้าจอ ก็ต้องดันช่วยนะครับ อันนี้คือผมปรับมาเป็น High นะครับ แล้วก็ปรับตัว Upscale Quality นะครับ ปรับมาเป็น Ultra Performance นะครับ ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยก็อาจจะ drop น้อยลงนะครับ แต่ว่าสำหรับปีนี้นะครับ Intel XeSS นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าโอเค แล้วที่สำคัญนะ รองรับฟีเจอร์ Multi Frame Generation สำหรับการ์ดจอ on board ด้วย ปกติ Multi Frame Generation นะ ถ้าสมมติเราพูดถึงค่ายเขียวเนี่ย ต้องเป็นการ์ดจอแยกนะครับ การ์ดจอ on board ไม่มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่ารองรับกับ Multi Frame Generation ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่ได้เสียบ Raptor Charge นะครับ แล้วก็มันจำเป็นที่จะต้องเปิดตัว Upscale ทิ้งไว้นะ เพราะว่าถ้าสมมติเราเอา Native แรงดิบเนี่ยไม่ไหวอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับการ์ดจอ on board แล้วเป็นซีรีส์ที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming ได้ frame rate ขนาดนี้นะ โคตรสุดครับ เรามาต่อกันกับเกมที่ผมพูดว่ารองรับกับตัว Multi Frame Generation บนการ์ดจอ on board นะครับกับตัว Battlefield หก นะครับ Setting ตอนนี้นะครับผมก็จะปรับเป็นแบบ borderless นะครับเพื่อที่จะเปิดตัวฟีเจอร์ Multi Frame Generation นะครับปรับเป็นแบบ สองพันแปดร้อยแปดสิบคูณ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นเคยนะครับ ปิด VSync นะครับแล้วก็ Setting ความละเอียดเนี่ยก็จะปรับเป็นแบบ Low หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็อันนี้เปิด XeSS แบบ Balance นะครับแล้วก็ Intel Xe Frame Generation นะครับรองรับแม้กระทั่งการ์ดจอ on board ด้วย โคตรเอานะครับ ลองคิดดูว่าซีรีส์โน้ตบุ๊กสายทำงานตัวสักประมาณ สองหมื่น สามหมื่น แล้วได้ ซี พี ยู Series X มีฟีเจอร์ Multi Frame Generation ให้ด้วย โอ้โห โอ้โห แปดสิบเก้า เก้าสิบ เกือบร้อยเฟรมอะแต่ว่าย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือมี Multi Frame Generation นะครับ แล้วก็ Upscale ก็ต้องเปิดด้วยนะครับ แต่ว่าได้ขนาดนี้ผมว่าโคตรดี เก้าสิบเจ็ด เนี่ย เก้าสิบหก ร้อยเฟรมอะตีกลมๆนะครับ แล้วก็ตัวเลข หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low เนี่ย สี่สิบเอ็ด เฟรมเนี่ยผมถือว่าโอเคนะสำหรับซีรีส์โน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่ gaming ด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยโดนยิงแล้ว แต่ว่า frame time นะครับก็เป็นในลักษณะของตัว Multi Frame Generation อยู่แล้วนั่นเองนะครับโหสุดๆๆทีนี้ผมปรับ low อยู่ใช่ปะผมอยากรู้ว่าถ้าผมจะดันความละเอียดให้มันสูงกว่านี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูซิเนี่ยปรับเป็น low หมดเลยนะ ทีนี้ผมเอาเป็นเป็น high ไปเลย all high นะครับอ่ะบาง setting เราต้อง reset นะครับ เปลี่ยนเกม โอ้เจ็ดสิบ ห้าสิบเจ็ด มีเฟรมร่วงมี stutter นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับนี่ครับมีเอฟเฟกมี particle มีการบวกอะไรเท่าเท่านี้ยิงไม่ตาย ปิด frame rate อะดูดูออกไหมว่า อันนี้เกิน หกสิบ เนี่ย ลื่น ๆ เลย เฮ้ย คือถ้าไม่บอกว่าไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming อ่ะผมว่าหลายๆคนก็คงคิดว่าเอ้ยนี่ก็คงเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สักเครื่องหนึ่งแหละแต่ว่าโอ้ได้ frame rate ขนาดนี้นะ โคตรเอาอะ เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ผมว่ามันตรงอย่างที่เขาขิงด้วยนะครับก็ระบุไว้ว่าความแรงของ Arc บี สามเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยมีความแรงที่ใกล้เคียงกับการ์ดจอแยกอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ ที่ ที จี พี ประมาณ หกสิบ วัตต์นะครับซึ่ง ที จี พี ประมาณนี้มันก็จะประมาณ Nitro วี สิบห้า นะครับซึ่งความแรงแล้ว สอง เค ด้วยแรงกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือไม่เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับต้องย้ำหลายรอบเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ Battlefield หก นะครับก็สามารถที่จะใช้การ์ดจอ onboard เล่นได้ประสิทธิภาพที่สูงเกือบร้อยเฟรมเลยครับ มาต่อกันเลยนะครับกับเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับซึ่ง setting ตอนนี้นะครับอันนี้คือผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับว่าในกรณีของ Native นะครับไม่พึ่ง Upscale ไม่พึ่ง Frame Gen เนี่ยตัวเลขจะเป็นยังไงมันจะยังคงแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้คือผมทำให้ดูก็คือปรับตามความละเอียดหน้าจอก่อนนะครับแล้วก็ setting ความละเอียดเนี่ยจะปรับเป็นแบบ Ultra ปิด Upscale แล้วก็ไม่เปิด Ray Tracing นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยเห็นไหมว่า ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าอันนี้แค่การ์ดจอ onboard ไม่เสียอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming ด้วยในเรื่องของชุดระบายความร้อนมันก็ไม่ได้จัดเต็มกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข ยี่สิบสอง ยี่สิบ นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็ตามสภาพนะครับของการ์ดจอ onboard นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่นเกมนะทั้งหมดนี้เนี่ยผมก็จะเปิดตัว XeSS ช่วยด้วยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้สมมติ Native แล้วเป็น Full เอช ดี น่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับลดความละเอียดเป็น หนึ่งพันสองร้อย ก็ยังเห็นไหมสามสิบ สี่สิบ เฟรม อันนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะ Native ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับได้เกือบ สี่สิบ เฟรมเลย ก็ถือว่าแรงใกล้ๆกันกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ ด้วยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังแรงไม่เท่านะครับ ถ้าสมมติเราไปเทียบกับการ์ดจอฝั่ง พี ซี เนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ไม่ก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สามพันห้าสิบ อยู่ประมาณนี้อยู่แถวๆนี้นะครับ แต่ว่าการ์ดจอบอร์ดแล้วมาได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ทีนี้เรากลับไปเป็น สองจุดแปด เค เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปิดตัว Upscale นะครับที่เป็น XeSS นะครับ สองจุดศูนย์ ปรับเป็นแบบเอาเป็นเน้น frame rate balance ละกันนะครับ ลด sharpness ลงสักหน่อยหนึ่ง สามสิบห้า สี่สิบ เฟรม เท่ากับ Full เอช ดี Native เมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่า frame time ไม่นิ่งนะครับ แล้วก็ตัวเลข หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังใกล้ๆกับตัว frame rate ปัจจุบันอยู่นะครับ ถ้าให้ดีก็คือปรับ สองจุดแปด เค ถ้าสมมติอยากจะเล่นตามความละเอียดหน้าจอเนี่ย ก็จะต้องเปิดตัว Frame Generation ช่วยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติ setting นี้นะครับ แล้วไม่อยากใช้ Frame Gen นะครับ ก็ต้องลดความละเอียดเอาอีกทีหนึ่งอ่ะ ลดเป็น Full เอช ดี Setting เหมือนเดิม เปิด Upscale Performance นี่ เลื่อนๆเลยทีนี้นะครับ หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรมเลยนะครับ Frame Time ยังรถไฟเหาะอยู่นะ ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ ยังยึกยือยึกยืออยู่นะครับ แต่ว่าตัวเลข หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low ก็ยังคงอยู่ในระดับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าลื่นขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมี บางๆมีวุ้นๆนะไกลๆเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะมีแบบเหลื่อมๆเหลื่อมๆโอ้ยจอ touch screen ลืมเนี่ยมันจะมีแบบเหลื่อมๆตรงเนี้ยนิดนึงเราเห็นเลยด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นเลยในกล้องไม่รู้นะว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปเยอะมากเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ ปึ๊บ เอ็กซ์ อี เอส เอส Frame Generation ต้อง reset restart เกมขออนุญาตรีเกมสักครู่หนึ่งครับ อ่ะหลังจากรีเกมเสร็จแล้วนะครับเปิด Frame Generation ของตัว เอ็กซ์ อี เอส เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือตัวเลขสุดท้ายครับแปดสิบ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เฟรมเลยนะครับโอ้โห ไม่เสียบอะแดปเตอร์นะครับแต่ว่าสำหรับตัว Cyberpunk เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกินไฟเยอะกว่าเกมก่อนหน้านี้สองเกมที่เราลองกันนะครับตอนนี้โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณสามสิบวัตต์เลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าสมมุติเราเสียบอะแดปเตอร์เนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะ boost การกินไฟไปได้สูงถึงหกสิบห้าวัตต์หรือว่าแปดสิบวัตต์เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับ สองจุดแปด เค นะครับด้วยความละเอียดหน้าจอแล้วก็เปิด Multi Frame Generation เปิด Upscale นะครับ เอ็กซ์ อี เอส เอส แบบ Balance นะครับหกสิบเฟรมโดยเฉลี่ยเนี่ยโอ้โห สุดจัด <laughs> โอ้ my god เอาสุดเลย ใส่สุดเอาแบบ Ray Tracing เปิด option พวกนี้แล้วกันแล้วก็ Ray Tracing Light แบบ Medium ไม่เปิด Path Tracing นะครับ ก็เฟรมร่วงปกติโอ้ แต่ก็ยัง maintain ได้ในระดับ สี่สิบห้าสิบ เฟรมเนี่ยโอ้ก็โอเคนะครับนี่แต่เมฆไม่สวยเท่าไหร่นะ <laughs> เมฆดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะแต่ว่าเออคุณภาพถือว่าใกล้เคียงกับโน้ตบุ๊ก gaming งบ สองหมื่น สามหมื่น บางตัวได้เลยสบายๆนั่นเองนะครับนี่คือพลังของการ์ดจอ onboard บี สามเก้าศูนย์ ครับ ไม่ไม่มีอะไรอันนี้คือแค่ลองขำๆไม่รู้ว่าจะได้จริง <laughs> นี่คือเอ่อ ZenBook Duo นะครับจอคู่มันก็ต้องใช้ให้คุ้มนะครับมันสามารถที่จะเอาไปเปิดเกมเล่นแบบแนวตั้ง แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า crosshair มันอยู่ตรงกลาง คือมันทำได้ไหมมันทำได้แหละแต่ว่าก็อย่าไปหาทำเลยนะคือด้วยความที่จอทั้งสองตัวมันไซส์ขนาดเท่ากันก็คือสิบสี่นิ้วกับสิบสี่นิ้วแล้วความละเอียดเท่ากันทั้งคู่นะครับกลายเป็นว่าอันเนี้ยคือขนาดยี่สิบแปดนิ้วรวมกันสูงสุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ทำให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นเกมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้สอยเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้หลายโหมดเลยนะครับจอนึงเราอาจจะเล่นเกมอาจจะเปิดเกมจอนี้จริงๆนะครับแต่ว่าอีกจอนึงเราอาจจะเปิด YouTube เปิดงานนะครับทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเนี่ยครับเล่นเกมเต็มจอแบบแนวตั้งแบบเนี้ยมันก็เห็นปะข้อจำกัดมันก็คือตรงกลางที่เป้า crosshair มันอยู่ตรงกลางจอพอดีนะครับโอ้โหมิติใหม่ของการเล่นวาโลดูดิมัน โคตร challenge อ่ะลองดูลองดูไม่รู้อ่ะมันเล่นได้อ่ะตอนแรกตอนแรกมันทำไม่ได้ด้วยนะแต่ว่าผมดื้อนะครับซึ่งตัว ZenBook Duo อ่ะเขาสามารถที่จะขยายพวกแอปพลิเคชันให้มันเต็มจอแบบนี้ได้นะครับยิงโดนด้วยฟลุกดวงล้วนๆอ่ะลองดู วาง <laughs> เทคนิคคือวางตัวคนให้มันอยู่ตรงกลางของบานพับหน้าจอน่าจะได้เหมือนกันนะ e-sport ต้องจดสิทธิบัตรลองเอาไปใช้ แต่ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยคือ Valo กับซีรีส์การ์ดจอ on board เนี่ยจริงๆมันเล่นได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจริงๆมันก็เป็นแบบบลูทูธด้วยนะครับมันก็สามารถที่จะดึงแยกออกมาจากตัวเครื่องออกมาใช้งาน pure ๆแบบนี้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่พกโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ไม่อยากจะพกคีย์บอร์ดอาจจะมีแบบคีย์บอร์ดคู่ใจนะครับไม่ค่อยชินกับคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กสักเท่าไหร่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่จำเป็นที่จะต้องพกคีย์บอร์ดแยกเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ยิงได้นะ <laughs> ก็โอเคนะครับ แต่ก็ไกลๆไกลๆพอเลยจอเดียวพอทนสองจอพอเลยนะครับอ่ะทีนี้เรากลับมาจอเดิมจอเดียวเหมือนเดิมพอแล้วกันนะครับอันนี้คือทำให้ดูขำๆแล้วกันสมมติว่าผมปิดจอล่างไปครับนี่ ซึ่งมันก็ทำได้หลายแบบเลยครับในเรื่องของตัวโหมดการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นจอบนจอล่างคู่กันนะครับแต่ว่าการเล่นสองจอเต็มจอแบบนี้เนี่ยมันก็จะกินเรื่องของประสิทธิภาพเข้าไปเต็มๆนั่นเองนะครับแต่อย่างเงี้ยเห็นปะถ้าสองจอเนี่ยมันจะได้ frame rate อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมแต่ว่าพอเล่นจอเดียวเหมือนโน้ตบุ๊กปกติทั่วไปเหมือนคนปกติที่เขาทำกันอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบหก เฟรมหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับซึ่ง refresh rate ของหน้าจอตัวนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับ เราขอลองเป็นแบบ full screen ปกติทั่วไปแล้วกันกราฟิกวิดีโอ full screen หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย ละกัน แล้วก็ สอง เค เป็น High อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Valorant นะครับอ่า full screen นะ full screen นะครับก็เนี่ยครับโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่งปิดก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่สมมติอยากเล่นได้แบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมแต่สมมติอยากเล่นได้แบบตาม refresh rate ของหน้าจอเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะอันนี้ก็ต้องลดไปเล่นแค่ Full เอช ดี พอนะครับซึ่ง Full เอช ดี ยังไงก็เหลือๆโอ้โหยังไงก็เหลือๆเลยครับ เราปิดท้ายด้วยเกมใหม่ไฟแรงนะครับกับตัว Arknights Endfield นะครับที่เพิ่งเปิดให้เล่นไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับอันนี้เราก็ลองเอามาเล่นให้กับตัว ZenBook Duo ดูด้วยละกันนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็น่าจะเอาจะไม่ดีนะครับแล้วก็น่าจะกินสเปคด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่าง setting ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูละกัน setting โอ้โห แดงเถือก จะปรับเป็นแบบ very low ด้วยนะ แล้วก็ตามความละเอียดหน้าจอนะครับ ก็คือ สองพันแปดร้อยแปดสิบคูณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ refresh rate ตอนนี้เนี่ยผมอ่ะ touch screen ให้ด้วยอ่ะใช้สักหน่อยละกันเนี่ย refresh rate ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นี่ ซึ่งอันนี้ปรับสุดได้แค่นี้นะครับ ตัวเกมล็อกไว้แค่นี้ อนาคตอาจจะปรับปลดล็อกสำหรับเวอร์ชัน พี ซี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Render Scale อันนี้ก็ปรับเป็นแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะปรับเป็นแบบเอ่อ very low นะครับอันนี้ทำไมเป็น high เอา low เอา low หมด ลองเอา low ก่อนนะครับ เพราะว่าผมลองไปปรับ high แล้วเอ่อ frame rate ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้เอาแบบแค่ low ทั้งหมดนะครับ ขนาดแค่ low เนี่ยห้าสิบ เฟรมนะครับ แต่ก็ต้องย้ำรอบนึงว่าอันนี้เป็นความละเอียด สองจุดแปด เค ตามหน้าจอนะครับ แล้วก็จอหนึ่งนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นจอแบบ Duo เนี่ย จริงๆ มันก็สามารถที่จะเปิดเกมอีกจอหนึ่งนะครับ เปิดข้างล่างเราอาจจะดูพวกอ่าเนี่ยดู เกาหลีอะไรพวกนี้ดูข่าวดูหรือว่าเปิดอีกเกมหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นแบบเน้นแค่เกมที่มันไม่กินสเปคเยอะเนี่ยอันนี้น่าพอทำได้อยู่นะครับนี่ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของตัว Arknights แล้วกัน ห้าสิบ เฟรมสำหรับการ์ดจอ onboard นะครับ ถ้าอยากให้เฟรมได้เยอะกว่านี้ก็อาจจะต้องเป็น Full เอช ดี อย่างเดียวพอนะครับกดสวิตช์ตัว character จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตีตีตีห้าสิบเฟรมนะแล้วก็ ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low เนี่ยก็ประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับทีนี้ขออนุญาตลองเอาแค่ Full เอช ดี พอ Full เอช ดี น่าจะเหมาะที่สุดโอ้โหมันปรับมาเป็น Windows แทนเว้ยอ่ะงั้นเอาแค่ Windows พอ Windows แล้วก็ที่เหลือเป็น Very Low เหมือนเดิมนะครับ Full เอช ดี ลื่นขึ้นนับเนี่ยเห็นไหมเก้าสิบ เฟรมมันตัวตัวมันอาจจะเล็กหน่อยนิดนึงนะอันนี้แต่ผมทำให้ดูว่าตัวเลข frame rate นะครับก็จะเพิ่มจาก สี่สิบ มาเป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อย เฟรมเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมากับเรื่องของหน้าต่างขนาดหน้าต่างนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราดื้อ มันขยายให้ได้ปะเหมือน Valo อะไรเงี้ยจะทำไม่ได้เหรอน่าจะทำไม่ได้น่าจะล็อกตัวเกมตอนนี้เหมือนหลายๆคนน่าจะกำลังบอกว่ามันล็อก setting อยู่นะครับแล้วก็เสียดายที่ว่าเรื่องของโหมดหน้าจอเนี่ยมันไม่มีแบบเอ่อ borderless เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับอันนี้ก็ต้องรออัปเดตในอนาคตนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่ได้ลองเล่นเนี่ยก็น่าจะเล่นได้กันหมดนะ iPhone สิบห้า iPhone สิบหก อะไรพวกนี้ iPhone สิบเจ็ด อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าสรุปภาพรวมเนี่ยตัว Intel Arc บี สามเก้าศูนย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Triple A อย่าง Cyberpunk นะครับ Battlefield หก ที่เราลองเล่นกันมานะครับหรือว่าเกมใหม่อย่างตัว Arknights Endfield แบบนี้นะครับหรือจะเป็นเกมในเครืออื่นนะไม่ว่าจะเป็น Zenless Zone Zero นะครับหรือว่า Wuthering Waves หรือว่าเกมมือถืออื่นๆที่มีบนแพลตฟอร์ม พี ซี เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้แบบฟินๆแน่นอนครับ ก็สรุปเลยนะครับสำหรับตัว ZenBook Duo นะครับที่มาพร้อมกับตัวชิป ซี พี ยู รุ่นใหม่ของปีนี้นะครับก็คือตัว Intel Core Ultra X เก้า สามแปดแปด เอช นะครับก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับเพราะว่าในการทดสอบทั้งหมดที่เราเล่นให้ดูนะไม่เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จแต่ยังคงได้ประสิทธิภาพยังได้ frame rate ที่ดีด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญกินไฟน้อยอีกด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อจำกัดนะครับในเรื่องของตัวสถาปัตยกรรมที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็แน่นอนว่ามันมีเรื่องของตัวความร้อนอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าถึงแม้จะไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นะครับแต่ว่าความร้อนนะครับกับเรื่องของเสียงพัดลมมันก็ยังมีมากพอสมควรนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาใช้ชิป ซี พี ยู ที่ค่อนข้างเป็นตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกินไฟเนี่ย ซี พี ยู ตัวนี้นะครับถ้า boost clock เนี่ยได้สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็ boost แบบอีกขั้นหนึ่งจริงๆเนี่ยได้สูงสุดแบบ แปดสิบ วัตต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ซี พี ยู ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกินไฟที่เยอะในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าบอกตามตรงนะ นี่เป็นหมุดหมายที่ดีนะครับ อาจจะเป็นปีที่ Intel comeback หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวการ์ดจอ on board ของเขา อันนี้ต้องชมเลยว่ามันได้ประสิทธิภาพที่ดีจริงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จ มันยังได้ประสิทธิภาพ มันยังได้ frame rate ที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดสมดุลใหม่ของโน้ตบุ๊ก gaming อ่าโน้ตบุ๊ก gaming อาจจะใช้ซีรีส์ Intel แล้วก็มาพบกับตัวการ์ดจอ on board ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของตัวแรมแพงนะครับ แล้วก็แรมขาดตลาดนะครับ ก็อาจจะพลิกแพงในอนาคตได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของตัว Gaming Handheld นะครับ เครื่องเล่นเกมพกพาทั้งหลายแหล่ที่ถ้าสมมติในอนาคตใช้ชิปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ความแรงกับเรื่องของการประหยัดพลังงาน การจัดการพลังงานเนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาแบตเตอรี่นะครับ เอาคร่าวๆนะสิบ ชั่วโมงสำหรับการดู YouTube ก็ถือว่าอยู่ได้นานพอสมควรสำหรับสไตล์ของโน้ตบุ๊กสายทำงานทั่วไปที่เป็นสายครีเอเตอร์แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับรายละเอียดเจาะลึกผมขออนุญาตโยนเข้ารีวิวเต็มได้นะครับ ใครสนใจนะครับตัว Zenbook Duo นะครับก็ลองไปดูรีวิวเต็มกันได้นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเอามาแค่เล่นเกมให้ดูอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับอยากดูตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นมันมีมาอีกแน่นอนนะครับเครื่องเล่นเกมพกพาโน้ตบุ๊กชิป ซี พี ยู ใหม่ๆอะไรพวกนี้อยากเห็นรุ่นไหน อยากเห็นโทรศัพท์เครื่องไหนแท็บเล็ต iPad เอ่อ Steam Machine อะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเจโนสเวกขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ